กระถินเทพา คือหนึ่งในไม้ตระกูลอะคาเซียนะครับเป็นไม้ที่ทิดวันแนะนำให้ปลูกแซมกับไม้โตช้าในสวนป่าเพราะว่ากระถินเทพาเนี่ยโตไวสุดครับคุมหญ้าไว ใบเขาร่วงทั้งปีเขาไม่ผลัดใบใบเขาเขียวทั้งปีแต่ก็จะทิ้งใบให้เราทั้งปีเหมือนกันเนื่องจากเขาโตไวมันมีกิ่งเยอะกิ่งแขนงเล็กๆเยอะกิ่งเนี่ยเราก็เอามาอบเป็นถ่านใช้เองได้มันอาจจะคุณภาพไม่ดีเท่ากับการอบเป็นถ่านขายแต่ทิศรับรองว่าเราอบเป็นถ่านแล้วใช้เองเนี่ยมันพอใช้แน่นอนครับ แล้วก็ใบนะครับใบของกระถินเทพาเนี่ยพี่เอามาหมักเป็นดินได้ทำเป็นดินปลูกได้ไม่ต้องซื้อเขาหรือว่าเอามาคุกคุกคุกแล้วผสมในหลุมปลูกต้นไม้ของพี่มันก็จะช่วยให้ต้นไม้พี่อ่ะมันโตได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทิดวันอยากจะสื่อสารคือทิดวันไม่ได้แนะนำให้ปลูกต้นกระถินเทพาเพื่อขายต้นแล้วได้เงินเยอะๆจนร่ำรวยนะครับไม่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 ใช่แบบนั้นนะครับ ทิดหวังว่าปลูกกระถินเทพาเนี่ยมันโตไวระหว่างที่เรารอต้นไม้โตช้ามันโตเนี่ยเราก็เอาใบเอากิ่งของกระถินเทพาเนี่ยมาลดค่าใช้จ่ายเรานะครับมาลดค่าใช้จ่ายในการซื้อแก๊สมาลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยปลูกต้นไม้มาลดค่าใช้จ่ายในการซื้อดินปลูกต้นไม้ประมาณนั้นครับ สำหรับพี่ๆที่อยากจะปลูกกระถินเทพาเพื่อขายไม้เยอะๆรวยๆทิศไม่แนะนำนะครับ สุดท้ายฝากกดติดตามทิดวันทันเกษตรด้วยนะครับเกี่ยวกับการปลูกป่าการสร้างรายได้บ้างจากสวนป่าการลดค่าใช้จ่าย มีป่าเนี่ยจะลดค่าใช้จ่ายเราได้ยังไงบ้าง ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับต้นอะคาเซียนะครับชื่อจริงอะคาเซียชื่อบัณฑิตยสภา กระถินเทพานะครับชื่อตลาดจตุจักรเรียกว่ากระถินทองนะครับอันนี้เราเข้าใจตรงกันซึ่งพืชตระกูลอะคาเซียบ้านเรามันมีหลายตัวครับกระถินเทพากระถินนรงค์ กระถินเทพนรงค์นะครับ แต่เวลาที่เราพูดรวมๆอ่ะเราจะเรียกเขาว่าอะคาเซียนะครับถ้าเจาะจงอย่างต้นเนี่ยกระถินเทพาค่อยบอกว่ากระถินเทพานะครับซึ่งมันเป็นไม้ที่เป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ปลูกสวนป่าในที่แห้งแล้ง ปลูกต้นอะไรก็แห้งแล้งตุยหมดใบร่วงกระถินเทพาหรือว่าอะคาเซียน่ะมันเป็นไม้ตระกูลถั่วที่ใบเขียวทั้งปีนะครับ ใบเขาจะเขียวทั้งปีมันจะเป็นร่มเงาให้กับไม้อื่นได้ด้วยแล้วที่สำคัญคืออะคาเซียเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับเขาจะตรึงไนโตรเจนเอาไว้ที่ใบ แล้วก็ที่รากสังเกตถ้าเกิดเราขุดรากขึ้นมาเนี่ยรากเขาจะมีปมไรโซเบียมเต็มเลยเม็ดกลมๆกลมๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ใบเขาร่วงลงมาจุลินทรีย์ย่อยสลายต้นไม้อื่นได้ปุ๋ยไนโตรเจนไปอย่างมากมายร่วงเต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเหมาะมากที่จะเอาไปปลูกแซมกับสวนป่านะครับเพราะว่า ใบ ช่วยคุมดินคุมหญ้าเอาไว้แล้วก็เป็นธาตุอาหารให้กับต้นไม้อื่นได้ด้วย ไม้แปดปีก็สามารถตัดลงไปใช้ได้แล้วพอเราตัดกระถินเทพาออกแปดปีมันก็จะเหลือไม้อื่นอย่างเช่นไม้สะเดาสะเดาเทียม มะฮอกกานีที่สามารถตัดได้อีก สิบห้า ปีข้างหน้า จากนั้นก็จะเหลือพวกพยุงไม้แดงไม้อื่นที่ต้องใช้เวลาในการปลูกนานๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีไม้ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างที่สวนของอาจารย์เกือกที่วนเกษตรเขาฉกรรจ์สระแก้วนะครับ ท่านก็จะโค่นไม้กระถินเทพาเนี่ยลงมาวันละต้น อาจารย์ก็จะไปติดต่อกับโรงเลื่อยในในอำเภอนะครับ เขาอยากได้ไม้อะไรยังไงไม้หน้าไหนยาวเท่าไหร่ส่งรายการมาจากนั้น อาจารย์ก็โค่นลงวันละต้นก็แปรรูปไปนะครับ สรุปคร่าวๆคือไม้หน้าสิบยาวสักห้าเมตรเนี่ยแปรรูปเสร็จอาจารย์จะได้ประมาณต้นละ สี่พัน นะครับต่อต้นนะครับยังไม่หักค่าแรงแปรรูปนะก็ประมาณนี้ครับแกตัดมาตั้งแต่ปีที่แปดตอนนี้ปีที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่แล้วยังตัดไม่หมดเลยนะครับตัดออกมาวันละต้นละต้นละต้นนะครับแต่จริงๆที่ของอาจารย์เกิดไม่ได้เยอะนะครับเป็นที่ของพี่ๆน้องๆ ก็คือแกรับปลูกต้นไม้ให้ดูแลต้นไม้ให้แต่ใบแต่ใบเนี่ยแล้วก็ต้นกระถินเทพาเนี่ยอาจารย์เกิดอาจจะตัดไปนะเหลือไม้อื่นเอาไว้ให้เจ้าของที่เขามันก็คุ้มค่านะครับไม่ได้จ่ายค่าเช่าอะไรมากมายด้วย ใครที่สนใจใช้โมเดลของอาจารย์เกิดได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจเม็ดกระถินเทพาจะฝึกเพาะเองก็เดี๋ยวสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันจะเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวจะตัดจะเก็บลงแล้วนะครับเป็นค่าขนมให้เด็กๆเด็กๆจะทำการคัดให้นะครับต้นกล้าของทิศวันเนี่ยมันจะพร้อมตอนปลายเดือนเมษายนนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวจะเพาะก่อน ก็จองเอาไว้ในไลน์เดี๋ยวทิศวันทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับเข้าไปจองนะครับสำหรับต้นกระถินเทพาปลายเดือนเมษายนนะครับเริ่มต้นที่ต้นละห้าบาทสูงว่าจากปากถุงเนี่ยประมาณห้านิ้วนะครับตัวเริ่มต้นราคาเริ่มต้นนะครับฝากกดติดตามทิศวันเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ